อาหารชูกำลังพืช
ทำทำทำผลผลิตก็ตกต่ำ มีหนำซ้ำปุ๋ยก็แพง ทำเท่าไหร่ก็ได้ไม่คุ้มเสีย พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป ใช้นี่เลย โสมแดง อาหารชูกำลังสำหรับพืชทุกชนิด สูตรเข้มข้น สกัดจากธรรมชาติ 100% ช่วยให้พืชโตเร็ว ลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงครึ่งต่อครึ่ง ช่วยลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต ปลอดภัยต่อผู้ใช้ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ร้อยคำยืนยัน พันคำบอกเล่า ยังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง โสมแดง คุณภาพคุ้มค่าเหนือราคา โทรศัพท์
โสมแดงสกัดจัดมาให้พันธุ์พืชไทย เป็นสมุนไพรที่ทำให้พืชแข็งแรงโสมแดงสกัดเพื่อพันธุ์พืชทุกๆแห่ง แค่เติมโสมแดงต้นไม้งอกงามไปหมด
อาหารชูกำลังพืช
โสมโสมโสมแดง
หนี้สินล้นจนท่วมหัว จิตใจมองมัวเลี้ยงครอบครัวอย่างสิ้นหวัง เหมือนมีเทวดาทรงผ่อนหลีกหน้ามาชี้ทาง จุดไฟ สว่างส่องหนทางให้หากิน ทำนาทำไรกำลีกำไรไม่เคยมี ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้เคยคิดตายมีหนี้สินขาดทุนทุกปีจนแทบไม่มี จะกิน นอนน้ำตารินเหมือนคนสิ้นแล้วปัญญา บุญเก่านำพาได้พบพันนินาเนตเวิร์กลาปันประเสริฐจึงเกิดขึ้นในชีวา ส่งโสมแดงให้ไปใส่ข้าวในนา ผลพิษออกมาเพิ่มคุณค่ามหาศาล ทั้งขายทั้งใช้เลยแนะนำให้เพื่อนชาวนา ลดปุ๋ยลดยาหันมาใช้โสมแดงกัน รถนี้มีเงินเหลือชีวิตลูกเมียจึงสำราญ มีรถมีบ้านโสมแดงให้ฉันได้จริงๆ บุญเก่านำพาได้พบพันนินาเนตเวิร์กลาปันประเสริฐจึงเกิดขึ้นในชีวา ส่งโสมแดงให้ไปใส่ข้าวในนา ผลพิษออกมาเพิ่มคุณค่ามหาศาล ทั้งขายทั้งใช้เลยแนะนำให้เพื่อนชาวนา ลดปุ๋ยลดยาหันมาใช้โสมแดงกัน รถนี้มีเงินเหลือชีวิตลูกเมียจึงสำราญ มีรถมีบ้านโสมแดงให้ฉันได้จริงๆ